สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะ ท่านผู้ชมคะ Smart Energy ร่วมกับเพื่อนๆนะคะเตรียมทอดกฐินด้วยระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะคะที่วัดดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะโซลาร์เซลล์ยี่สิบแผงนะคะบนศาลาการประเรียนเนี่ยรวมๆกันแล้วนี่ขนาด สิบสองจุดสาม กิโลวัตต์นะคะจะช่วยให้วัดดอนเจดีย์ประหยัดค่าไฟได้เดือนละประมาณ หกพัน บาทค่ะแนวคิดในการทอดกฐินด้วยระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะก็คือต้องการลดค่าไฟให้วัดค่ะเมื่อมีแสงอาทิตย์นะคะมากระทบกับแผงโซลาร์เซลล์นะคะก็จะได้ไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดค่ะและไฟฟ้าเหล่านี้นะคะไฟฟ้าสีเขียวก็จะมาใช้ที่ศาลาการประเรียนใช้ในการเผาศพด้วยเตาไฟฟ้าเรียกว่าปลอดมลพิษเลยไฟฟ้าที่ไปใช้เผาก็ใช้พลังงานสะอาดนะคะและที่สำคัญใช้ในการปั๊มน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ที่วัดค่ะ ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้ทอดกฐินที่วัดดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะนี่ค่ะ Smart Energy และเพื่อนๆนะคะทอดกฐินด้วยระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะคะมาคุยกับท่านเจ้าอาวาสและเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะและคุยกับช่างบุญมีนะคะที่ร่วมทอดกฐินด้วยกันนมัสการท่านเจ้าคุณค่ะ
เจริญพร
พรุ่งนี้จะทอดกฐินแล้วเราตั้งใจมากเลยที่จะทอดกฐินด้วยโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะคะค่าไฟที่วัดเป็นยังไงคะ
เจริญพรปกติเลยเนี่ยจะเสียค่าไฟฟ้าที่ใช้มาโดยเฉลี่ยเดือนละประมาณ สามหมื่นเศษ สามเดือนแสนกว่าบาท
นี่แหละค่ะพอเราทราบจากท่านเจ้าคุณนะว่าค่าไฟวัดเดือนละ สามหมื่น กว่าเนี่ยเราก็คุยกันในบรรดาเพื่อนๆเนาะว่าแบบเฮ้ยถ้าเราทำบุญด้วยพลังงานสะอาดเนี่ยแล้วพลังงานสะอาดนี้ผลิตยาวๆไปยี่สิบห้าปีเราจะได้ร่วมบุญกันถึงยี่สิบห้าปีเลย สามหมื่น กว่าบาทนี่ วัดใช้อะไรบ้างคะ
วัดมันมีพื้นที่ครอบคลุมกุฏิแล้วก็ศาลาแล้วก็ตำหนักพระนเรศวรอีกฝั่งหนึ่งอุโบสถแล้วก็ปั๊มน้ำเตาเผาศพปลอดมลภาวะเลยทำให้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องไฟก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ตัวแปรหนึ่งก็คือจำนวนผู้เสียชีวิตที่เข้ามาบำเพ็ญกุศล บางเดือนถ้ายิ่งมีผู้เสียชีวิตเข้ามาตั้งมากก็จะยิ่งทำให้ค่าไฟบางเดือนถึง สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน
Smart Energy ก็เลยชวนเพื่อนซีค่ะ คุณจุฑาทิพย์หรูชวพลเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยชวนมาทอดกฐินด้วยโซลาร์เซลล์แล้วก็ชวนช่างบุญมีนะคะ ดูด้วยแดดมาร่วมเป็นเจ้าภาพกัน
ครับดีใจมากครับผมว่าทำบุญโซลาร์เซลล์เนี่ยเหมือนทำบุญด้วยไฟฟ้าทุกวัน ยี่สิบห้า ปีเลยสิบสองจุดสาม
คะ
กิโลวัตต์ เป้าหมายเราคือลดค่าไฟให้วัด หกพัน ต่อเดือน
การออกแบบตรงนี้เนี่ย สิบสองจุดสาม กิโลวัตต์เนี่ยเอาไปใช้ที่ไหนบ้าง
หลักๆคือศาลาการประเรียนที่เขามาปฏิบัติธรรมกันมาทำบุญกันทุกวันพระเนาะศาลาธรรมสังเวชหรือชาวบ้านเรียกว่าศาลาสวดศพครับประปาสำคัญก็คือเมนจะเผาก็ใช้ไฟจากแดดเผาได้ครับ
ก็มีพลังงานสะอาดนะคะในการเผาศพท่านเจ้าคุณมองการใช้พลังงานสะอาดอย่างไรบ้างคะ
ครับ
โอ้เจริญพรตั้งแต่ที่โยมสร้อยฟ้า ประสานเข้ามาบอกว่าเห็นว่าวัดต้องจ่ายค่าไฟเดือนละสามหมื่นกว่าบาท ก็แสดงความประสงค์ปวารณาที่จะไปชักชวนเพื่อนสายบุญด้วยกันมาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เป็นพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยก็รู้สึกว่าดีใจมากก็เคยมีผู้รับจ้างติดเนี่ยก็มาติดต่อเสนอแต่เนื่องจากว่าค่าติดตั้งในการใช้จ่ายเนี่ยมันสูงอย่างครั้งนี้ก็ทราบว่า สามแสนห้าหมื่น กว่าบาทก็จะถือโอกาสแนะนำว่าถ้าหากว่ามีโยมสายบุญกลุ่มไหนหรือจะติดต่อคุณโยมบุญมีซึ่งเป็นช่างติดตั้งไปให้ข้อมูลก็ดีเพราะว่ามันเป็นพลังงานสะอาดที่สามารถช่วยได้ระยะยาว
ค่ะ
ถ้าคิดว่าติดตั้งครั้งแรก สามแสนห้าหมื่น ถ้าลดค่าไฟได้เดือนละ หกพัน ก็ใช้เวลาประมาณสัก
สี่ห้าปี
หกสิบ กว่าเดือนหลังจากนั้นอีกยี่สิบกว่าปีก็ได้ใช้พลังงานฟรีไป
ใช่ค่ะ
ต้องคิดระยะยาวนอกเหนือจากประโยชน์จากได้ประหยัดค่าไฟของวัดแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติแล้วก็โลกโดยรวมในยุคปัจจุบันนี้องค์การสหประชาชาติเขาก็รณรงค์เรื่องลดภาวะโลกร้อนเพราะว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกเราช่วยกันทางไหนได้ก็ควรช่วยถ้าโยมคนไหนมีกำลังศรัทธาจะไปช่วยติดตั้งพลังงานสะอาดคือพลังงานแสงอาทิตย์ให้วัดไหนก็เป็นเรื่องน่ายินดี อย่างเบื้องต้นของวัดเองนี้ก็ใช้เตาปลอดมลภาวะ
หมายถึงว่าเตาเผาศพใช่ไหมคะ
ใช่เตาเผาศพแต่เดิมเนี่ยเป็นเตาถ่านเตาถ่านนี่ทั่วประเทศมีวัดสามหมื่นกว่าแห่งก็มีปล่องไม่ต่ำกว่าสองสามหมื่นปล่องที่เป็นตัวปล่อยก๊าซเสียอันทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกนี่พอมาใช้เตาปลอดมลภาวะเนี่ยตัวจุดระเบิดให้เกิดประกายไฟไปเผาผ่านน้ำมันซึ่งเป็นตัวเผาศพเนี่ยมันคือไฟฟ้าเวลา spark ครั้งหนึ่งเนี่ยมันทำให้มิเตอร์เนี่ยกระชากไปมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เดือนหนึ่งสามหมื่นกว่าบาทเนี่ยเพิ่งจะมาออกตอนช่วงหลังจากติดตั้งเตาปลอดมลภาวะ
แสดงว่าจากนี้ไปเนี่ยเตาเผาศพที่นี่ที่เป็นเตาไฟฟ้า ไม่ปล่อยมลพิษแล้ว พลังงานที่ไปใช้ไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้าพลังงานสะอาดด้วย
เจริญพร
ซึ่งตอนแรกที่กุ้งชวนคิมมาทอดกฐินด้วยโซล่าตรงนี้เนี่ย คิมบอกว่าดีเลยนะ เราจะได้สนับสนุนให้วัดเนี่ยใช้พลังงานสะอาดด้วย เพื่อนเราก็ดีใจ ช่างบุญมีตอนเราชวนครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจครับเจ๊ก็คือว่าเราได้ทำบุญช่วยค่าไฟวัดทุกวันอ่ะยี่สิบห้าปีอ่ะเราอยากได้บุญเราก็ดูแอปมาวันนี้แอปเราผลิตไฟได้ทุกวันเลยเนี่ยเราก็ดีใจนะกับอนุโมทนาท่านเจ้าภาพที่ทำบุญด้วยได้บุญทุกวันครับยี่สิบห้าปีครับเจ๊
คือแบบนี้เท่ากับว่าทอดกฐินครั้งเดียว ในวันพรุ่งนี้ที่เราจะทอดกันเนี่ย ก็ได้ทำบุญยาวๆค่าไฟให้วัดไป ยี่สิบห้า ปี
ยาวเลยครับ
ตราบใดที่มีแสงแดด มากระทบแผงได้ไฟฟ้า วัดไปใช้งานเราก็ได้อานิสงส์ผลบุญด้วยนะคะ ท่านเจ้าคุณคะอานิสงส์ของการทอดกฐินเนี่ยคืออะไรคะ
เจริญพรเรื่องการทอดกฐินเนี่ยมันเป็นพระวินัยที่ พระพุทธเจ้าของเราทรงบัญญัติไว้ในปีหนึ่งทอดได้แค่เพียงครั้งเดียวคือจาก วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงกลางเดือนสิบสอง กฐินที่สมบูรณ์เนี่ยต้องรอให้เจ้าภาพมาปวารณาเองอย่างเช่นคณะที่มาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยพอโดยปกติทางวัดดอนเจดีย์จะไม่ออกปากขอหรือชักชวนใครโดยตรงที่บอกว่าการทอดกฐินมันเป็นบุญพิเศษเพราะว่ามันทอดได้แค่เพียงช่วงระยะ หนึ่งเดือนเท่านั้น หลังจากวันที่สิบห้าพฤศจิกาแล้วใครจะไปทอดอะไรที่ไหนหมดมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านจะได้ชื่อแค่เรียกว่าทอดพระป่า อานิสงส์ในทางศาสนาท่านจึงถือว่ามากเป็นการช่วยเรื่องพระวินัยหลายประการอยู่ถ้าโยมมีโอกาสไปร่วมทำบุญกฐินในเรื่องใดๆก็เจริญพรว่างก็ไปเพราะว่าคนไทยพุทธเราก็ก็ควรจะสนใจเรื่องบุญอย่างที่วัดดอนเจดีย์ก็จะทอดพรุ่งนี้ เวลาประมาณสิบนาฬิกาเศษ ก็มีโอกาสก็มาร่วมกันการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์พลังงานสะอาดที่คณะของคุณโยมแม่กิมเป้าคุณโยมสร้อยฟ้าแล้วก็คุณโยมคิมซึ่งได้ร่วมกับคุณโยมบุญมีกับคุณโยมวราพรสองสามีภรรยามีอานิสงส์มากแม้ไม่ได้นำเงินสดมามอบให้ได้จ่ายไปกับเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นส่วนดีด้วยเพราะว่าถ้าเป็นเงินมาบางทีมันก็ไปใช้เรื่องอื่น สองสาม เดือนก็หมด แต่พลังงานสะอาดครั้งนี้จะอยู่ช่วยวัดดอนเจดีย์ไปได้ยี่สิบห้าปีเป็นอย่างน้อยก็ยิ่งขออนุโมทนาเจริญพรขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
สา ธุ สาธุ อันนี้ส่งผลบุญก็แน่นอนทำปุ๊บ ได้บุญทันทีคืออิ่มอกอิ่มใจนั่นเองนะคะ วันนี้กราบนมัสการลาค่ะ
เจริญพร
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาค่ะ